สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องพลอยมีตัวอะไรมานำเสนอเพื่อนคะ
น้องพลอยมีแมวค่ะ
โอ้โห
แทนแทนแทน
แมวไหนหยิบมาให้ดูหน่อยค่ะ
กินมาแล้ว
ว้าว อู้หู น่ารักจังเลย อื้อหือแมวน้องพลอยมีกี่ตัวคะ
นี่ไงสองตัว
นับสิ
หนึ่งสอง
ว้าว มีสองตัว
ใช่
ชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ชื่อแมวตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่กับแม่ของมัน
มันชื่อว่าเจ้าแมวชื่อว่าอะไรบ้างคะ
ชื่อแมวชื่อหมาหรือว่า แมวชื่ออีเตมอนนะ
อีเซลมอนตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย น้องแมว น้องพลอยตั้งชื่อให้มันว่าอะไร เจ้าอะไร โยโย่
ยอยอ
กับอะไรคะ
กับแมวที่ทนมาก
กับทาโร่ใช่ไหม
ๆกับทาโร่
ตัว
ทาโร่เดี๋ยว อย่าไรไหนสิ
โอ้โห โอ้โห น่ารักจังเลย โอ้โห กิ้งไปกิ้งมา
ไม่ดีแล้วนะมันอยากไปไหนอยู่เอ
โอ้โห เจ้าแมวชอบ
มาเร็วทิ้งดูนะ
เจ้าแมวตัวนี้ซนจังเลย ชอบออกกล้องด้วยนะ โอ้โห
ว้าว
น้องพลอยรักตัวไหนคะ
หนูรักตัวนี้นะคะหนูชอบรักตัวนี้พ่อรักตัวนี้
อืม โอเค ตัวนั้นชื่อเจ้าอะไร
เจ้าแมว
เจ้าทาอะไร
เจ้าทาโร่
อ๋อ เจ้าทาโร่ไปไหนแล้วนะ
อยู่นี่ไง อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังน้องพลอย
เออ ระวัง <laughs> ขามุดเก้าอี้ไปแล้วเหรอคะ
ใช่
เมียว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 
เขาจะเริ่มดูมองแล้ว
อืม
ในนี้มันนื่นมากเลยเฮ้ยมันจะไปไหน เดี๋ยว สงสัยมันจะเข้าเก้าอี้หรือบ้าง
เออ หานมดูดแล้วมั้ง
สงสัยว่ามันจะขึ้นนะ
โห มันซนมากเลย
ค่ะ เป็นด้วย
โอ้ย ระวังทับนี่ ระวังทับเท้าเข่าเท้า โอ้โห นอน เขานอน ตัวนั้นเขานอน
ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
มันจะขึ้นนะ อีกแล้วเหรอฮะ
โอ้
มันลงมา
แป๋วแหวว
เจ๋งแหววว้าว ตัวไหนที่อยากจะสนนะ ก็ต้องกะ
ซนทุกตัวแหละ
ก็ต้องกดไว้วิดีโอด้วย
กดไลค์ให้น้องพลอยจะได้ดูแมวใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เขาชอบเล่นกับน้องพลอยใช่ไหมคะ
เหมือนมีนี่แคทเลย
เหมือนมินิแคทเหรอคะ
ใช่ดี
โอ้โห
เหมือนแคทแนทเลย เฮ้ย จ๋า มาสิ จ๋านี่มาหาพ่อดิ เก็บไปเชียว
แวว
มันจะขี้
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวให้มันขี้ติดติดก่อน เฮ้ยมันจะเดินอ่ะมันจะเดินไปไหนไปหาพ่อ <laughs> ไปหาพ่อนั่นเจ้านั้นสิ มันเหมือนกับอะไรอ่ะสีอะไรสีอะไรเย้ยมันจะได้ไปไหนเดี๋ยว ไปใกล้พ่อนั่นเดี๋ยว
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
ทำไม
ให้เขาเดินเที่ยวค่ะ สำรวจบ้านค่ะ
ทำให้ตำรวจบ้านได้
เขาจะได้จับแมวจะ เอ้ย เขาจะได้จับหนูให้เราได้ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็แซลมอนเขาก็จับงูให้เราใช่ไหมคะ
ใช่
น้องพลอยเห็นงูไหม
เห็นสิมันตัวเล็กแล้วใหญ่
ตัวเล็กแล้วใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่สิมันตัวเล็กนี่ลูกของมันตัว ตัวเล็กของมันและตัวใหญ่ของมันนะคะ แต่พ่องูมันไปไหนก็ไม่รู้
อะอา
เออเออ
โยโย่ยูยู โยโย่ยูยูมันเป็นแมวสายพันธุ์อะไรคะ
มันเป็นแมวสายพันธุ์ที่ซนแล้วก็เล่นด้วย
แมวของเรามันชื่อสายพันธุ์ exotic
ไอ้ตัวดี
โอ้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  ทำอะไรกันน่ะ
มันจะไปเล่นน่ะ
อ้าว สองตัวมาคู่กันแล้ว โอ้
หนูก็ด้วย
หนูป้อนนมแมวเป็นไหมคะ
เป็นสิ
แล้วใครป้อนนมให้เจ้าแมวคะ
เป็นน้องพลอย
น้องพลอยเหรอ
มาเรียนสำนักไหม
แมวมันกินนมเก่งไหมคะที่น้องพลอยป้อนให้น่ะ
ใช่ดิ
ใช่สิ
เฮ้ยมันจะอุ้มอ่ะ
อ้าไม่ต้องอุ้มมันใหญ่หรอกค่ะ
ขามันจะดิ้นไหมคะว่าถ้าอุ้มมันน่ะ
ดิ้นสิคะ จ๊ะเอ๋เจ้าแมว
เฮ้ย เจ๊เอ๋เรายังทำอะไร
เจ้าแมวร้องให้เพื่อนๆฟังหน่อย โอ้
เงี้ยว
โหเจ้าตัวนั้นซน มันเกา มันเกากล่อง
เดี๋ยว
น้องพลอยก็เกาเหมือนกันเหรอคะ
หนูแค่เกาเอ๊ะ
โอ้โหทำอะไรคะ
หนูคันอยู่ จะมาก็ต้องทำนี่แบบนี้ แบบนี้ดิ อืมแต่เราเรียกก็สอนสายพันธุ์ exotic
อือหือ exotic
exotic เราจะไปไหน
แล้วน้อง แล้วน้องพลอยใส่พันธุ์อะไรคะ
น้องพลอยสายพันธุ์ชื่อน้องพลอย้
โอ น้องพลอยเป็นคนใช่ไหมคะ
ใช่ก็เรียกอะไรคนนะ
เป็น น้องพลอยเป็นเด็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ดิน้องพลอยโตแล้ว
แล้วทำไมวันนี้น้องพลอยไม่ไปโรงเรียนคะ
เพราะว่า เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมอ่ะ
อ๋อ <laughs> เป็นอะไรคะ
นี่เหรอเนี่ย
โอ้โหเจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมวดิ้นไปดิ้นมาอุ้ยเขาเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันจะบวชขี้เฮ้ย
เฮ้ย
มันจริงนะมาอย่าไปไหนเว้ย
เจ้าแมวเขาต่อสู้กับใครนะโอ้โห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 
มันไม่ได้ต่อสู้กับใคร
แล้วมันทำอะไรคะ
มันมันจะเล่นของมันอ่ะ สงสัยเราต้องหาบางอย่างแล้ว
มันเต้นระบำเหรอคะ
ใช่มันสงสัยมันจะเต้นระบำ สงสัยว่าจะเอาไหนก็ได้
โอ้โหเจ้ายูยูโยโย่
โยโย่ยูยู ตัวนี้ค่ะพ่อ
ตัวนี้เขาก็คือ
ตัวนี้
ตัวนี้เขาคือทาโร่
exotic
exotic แล้วน้องพลอยสายพันธุ์อะไรคะ
น้องพลอยใส่ไว้ชื่อน้องพลอยเอง
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงพิมพ์ดาว
โอ้โห
เย้เย้เย้
ดีใจหรือเปล่า
ดีใจ
ดีใจจังได้รถเที่ยวทั้งเมือง
หนูชอบพ่อและกับแม่ด้วย ตัวนี้ตัวนี้จะทำอะไรอีกเอ้ยมันจะรีบ อย่าไปไป เอ้ย พ่อคะ เราก็ต้องขึ้นพ่อดิ มันตกอีกแล้วเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ทาโร่
ทาโร่ exotic อยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน exotic exotic ฉันจะหาได้เจอแล้วนะ baby ไปด็อกด้า มันหายไปไหนแล้ว exotic exotic
เอ็กซ์ติเขากำลังยังง่วงนอนแล้วมั้งเดี๋ยวเราเอาเราเอาเข้ากล่องก่อนนะเราก็ bye bye เพื่อนๆก่อนนะคะ bye bye เพื่อนๆสิ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยนะ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ส่งจูบสิคะ <laughs>
เอ็กโซติก
เมียว
เมียว